ถึงแล้วนะ เอ ที วี ที่นครนายกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป adventure กันเออบอมลองบอมลองก่อนเลย ถ้าใครอยากมาตามมาเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ ไปเลย มาทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน อาร์ เอ ที วี นะคะ ค่าใช้บริการหนึ่งคน ถ้าเกิดว่าคันเดียวไม่อยากให้ซ้อนไม่อยากให้ใครแต่แบบเกาะตูดอะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทแต่ถ้าเกิดมากันสองคนอะใช้คันเดียวก็ได้จะอยู่ที่ เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องอ่านกฎก่อนนะคะ มันจะมีกฎการใช้บริการของเขานะคะ แล้วก็รอคิววันนี้ขนาดวันธรรมดานะ แต่คนแบบเยอะมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปกันแล้วนะทุกคน โอ้โห ง่ายมากนะ ไม่ยากเลยเด็กอนุบาลก็ขับได้นะอันนั้นนั้นเราก็ต้องเร่งหน่อยเออเออเออ มาทำอะไรเนี่ย โอ้ยจิบจิบ อ่ะเอาอาหารให้กวางก่อนนะคะ เราไปหาน้องกวางกันดีกว่านะหุย มีกำเดียวอ่ะ แต่ดูปริมาณกวางดิ เอายังไม่หมดปากเลยดูไอ้ตัวน้อยก่อน เขาให้เราพักตรงนี้มันจะเป็นจุดแพะแพะ เพาะ จุดแวะพักนะเขาให้เราห้านาทีอ่ะ พักตรงนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่เขาก็จะเรียกเราไปลงน้ำกันแล้ว ลองดูดิว่าลงแค่ไหน Let's go โอเค ครับ ไม่ได้ตกใจอะไรหรอก ตกใจพี่เขาเสียงดังเลยหรอพี่พี่ปล่อยแบกเขาพี่ กูก็แบกเต็มที่เลยพี่ เฮ้ยฉันไม่เปิดดูขาเธอสิดูขาพวกเธอ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อ่ะหลังจากที่เราไปจบกับการขี่ เอ วี ที ใช่ไหม เอ ที วี เออ กันมาแล้วนะคะ ไม่สุดไม่สุดไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่องแก่ง อันนี้ก็เหมาเป็นลำลำละ หนึ่งพันสองร้อย บาท พี่เขาบอก สิบ นาทีรถมารับเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราไปต่อกัน อย่างแรกเราก็ต้องใส่ชูชีพก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและร่างกายของเราเสาร์ที่คนเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ วันเสาร์จะเยอะแต่วันอาทิตย์จะไม่เท่าไหร่
แต่วันพุธก็จะแบบอย่างนี้เนาะ
อะไรเงี้ย
ได้แบบส่วนตัว
ใช่ค่ะ
Private มากนะ เรากำลังจะออกเดินทางนะคะ ไปสู่การผจญภัยในป่าอเมซอนดิบชื้นที่ยิ่งใหญ่ เวอร์เนาะหุยเชี่ยวมากทุกคนนะโอ้โห เราไม่ได้มา ล่องแก่งตอนนี้เรามาชมนกนะคะ ในป่าอ่ะคนได้ยินเสียงไหม อ่ะก็ มาล่องแก่งแล้วก็มาทำอะไร ทุกคนเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไร ไหนไหนไหน มีมีแล้วมีแล้ว มี เดี๋ยวจะกรี๊ดให้สะใจเลยนะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งถึงแล้วนะโอ้ยอะ เอาจะตกจะตก เอาไปเร็วจัง สงสารก็เถอะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
หนึ่งพันสองร้อยบาท
อ๋อพี่ซื้อมาเหรอ
เข้ามา อย่างน้อยเราก็เจอคนนะทุกคน หนูกินด้วยได้ไหมคะพี่ ไปไหมไปไหม เดี๋ยวจอดรับไปด้วยกันไหมคะ ไปไหมคะไปไหม ไปไปจอดรับเลย ค่ะไปด้วยกันไหมคะ ไปไหมคะ ไปไหมคะ ทุกคนนี้เราถึงจุดที่หนึ่งนะคะ กว่าจะถึงก็ เออประมาณสามร้อยชั่วโมง มีสไลเดอร์ให้เล่นตรงนี้หนึ่งอันนะคะ น่ามหัศจรรย์มาก หนาวจริง โอ้หนาวมากนะ อย่าหาทำฝนตกแล้วมาเล่นนะ หนาวใช่ไหมเนี่ยถ้าแบบ ใครใครที่ไม่ได้อยู่ไฟอ่ะ แนะนำนะ โอ้ไม่ไหว น้ำเย็นมากเลยประมาณติดลบเจ็ดองศา
เวอร์พี่เสง
เวลาเราทำงานเครียดๆนะแนะนำนะ เราเราเจอจุดแล้วที่แบบว่า เออ
สรุปมาเครียดกว่าเดิม
<laughs> ไม่ใช่ มันเหมือนได้มาแบบนอนมองท้องฟ้าธรรมชาติกับสายน้ำ
มองน้ำก่อนไหมคะหลังตอน
<laughs> มึงอย่าขัดกูเถอะกูกำลังจะได้ ทำไมน้องไม่พายให้มันไปตรงนั้นน่ะ ยังจะมาแอบให้พี่อยู่ตรงน้ำไม่เที่ยวอีกกู สนุกไหมคะ ทางนี้สนุกมากเลยพี่
เป็นไงบ้างคะ ความรู้สึก
สนุกมาก <laughs> ดูหน้ากูด้วย <laughs> ไปกลับบ้านนะทริปนี้จบแล้วนะคะ กรุงเทพนครนายก one day trip ของเรามันมาก
แล้ว
เขาไม่ได้ให้เรากลับ อย่างเดียวเปล่าๆนะ คือเขากลัวเราหนาวเพราะเราเปียกเขาก็เลยทำหลังคาให้เราด้วยนะคะ ต้องตามนะคลิปนี้บอกจริงตามมาเที่ยวนะทุกคน มันมาก
ขึ้นได้เลยนะครับ
โอเค มันก็ต้องค่อยๆคลานเข้าไปแบบนี้นะ โอ้อะไรเนี่ย
ขอเป็นข้าวมันไก่
ข้าวหมูแดงด้วยนะ แล้วก็เอาชาดำเย็นให้ด้วย
Oh no!
หมดแล้วหมดแล้ว ยังยังยังไม่หมด
เราเราเหมือนไอ้นี่อะอะไรนะ พวกแรงงาน
ก่อสร้าง
พวกแรงงานที่เพิ่งเลิกงานอะ
ก่อสร้างก่อสร้างเพิ่งเลิกงานมานะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกคนคุมงานอยู่นู่นเขาก็จะคุมเรา
คนคุมงานสวยดิแรงงาน
อันนี้แรงงานต่างด้าวนะเลิกงานแล้วกำลังจะกลับแคมป์
บ๊ายบาย